หะดีษที่ 35 มุสลิมคือพี่น้องของมุสลิม จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านจงอย่าอิจฉาริษยากัน จงอย่าทำทีให้ราคาสินค้าสูงขึ้น จงอย่าเกลียดชังกัน จงอย่าหมางเมินกัน จงอย่าขายสินค้าตัดราคากัน และพวกท่านจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ฉันพี่น้อง มุสลิมเป็นพี่น้องของมุสลิม ไม่อธรรมกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่โกหกกัน และไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน ความยำเกรง ตักวา อยู่ที่นี่ และท่านก็ชี้ที่หน้าอกของท่าน3 ครั้ง เป็นความชั่วช้าที่เพียงพอแล้วสำหรับคนคนหนึ่ง ในการที่เขาดูถูกเหยียดหยามพี่น้องมุสลิมของเขา มุสลิมทุกคนต่อมุสลิมด้วยกัน เป็นที่ต้องห้าม ซึ่งเลือดเนื้อของเขา ทรัพย์สินของเขา และเกียรติของเขา หะดีษบันทึกโดยมุสลิม